เป็นอะไร เป็นอะไรจ๊ะ
เป็นกระเทย อ้าวพี่เหลิมพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะวันนี้หนูนี่มีความคึกครื้นมีความคะนองมีความที่จะเป็นแบบผู้หญิงที่เชิดและมั่น ก็เข้ากับเมนูวันนี้ไง
เมนูอะไร
ยำนารีคะนอง
ไม่ใช่ยำนารีคะนอง
อะไร
นี่ยำกระเทยคะนองนะเนี่ย
ยำกระเทยคะนอ
ใช่ คันคะนอง
คะนอแล้วคะนอได้ไหม
ก็ได้
เค็มปีเลยแม่งเออนางสาวนาราขอกราบกรุณาที่คุณช่วยกด
เออ
subscribe ให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งไม่ต้องกดไม่ได้ขายไอติม
ไม่ใช่ กดกระดิ่งเวลาเตือนว่าเรามี รายการใหม่ๆเออ
เรามีช่องลงแล้วก็กดกระดิ่งด้วยพี่เหลิมชอบใช้มือจับแล้วมันสกปรกแล้วชอบแหย่อะมันเสี่ยวก็บอกอย่าแหย่อย่าแหย่แรง
ได้
กระแทกอยู่นั่นแหละบอกว่าเจ็บ
พูดเข้าเรื่องตลอด
ยำ
แล้วไงต่อ
แล้วก็คนค่ะนี่
ใช่คนไหมเราอ่ะ
ไม่ใช่ผี นะคะ อ่ะหอมไม่ต้องเยอะ
หอมไหม
เหม็นมากปากอะพี่เหลิมไม่แปรงฟันมาหรอเป็นอะไร
แคร์ไหมอ่ะ
แครอทเนี่ยสีเหมือนอะไร
สีเหมือน ไม่รู้
จีวรพระนะ เกดเดี๋ยวว่าตั้งแต่หนูทำมาเนี่ยแต่ละ อี พี หนูทำเก่งขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม
เออใช่ หนูศึกษาจริง
ศึกษาแล้วก็ก็มีพวกนี้ค่ะ ตัวช่วยที่ง่ายๆเลยโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากถ้าตอนนี้นะใช้โคกใช้โคกเลยนะคะ
เออ มัน
ยังไม่เสร็จดังนั่งตำเมื่อย
มันยิ่งทำให้เราแบบอยากทำอาหารมากขึ้น
ใช่ค่ะพี่เหลิม
เพราะมันง่ายมากประหยัดเวลา
อ่ะหกหมดแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เช็ดให้
อ่ะโอเคเดี๋ยวใส่ตำผักต้องโอ๋เฮ้ย
ไม่ใช่
ยำหอยนางรมเฮ้ย
ไม่ใช่
ยำดาลีขนองเฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว